สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากร ประจำปีการศึกษา 2566 เป็นวันแรก วันนี้เวลา 8:40 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารศูนย์ศิลปวัฒนธรรมเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษา มหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์จังหวัดนครปฐมพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2566 ในการนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 3 คน ประกาศศาสตราจารย์เกียรติคุณประจำปีพุทธศักราช 2567 แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน 1 คน และประกาศเกียรติคุณอาจารย์ดีเด่นด้านการสอนประจำปีพุทธศักราช 2567 แก่อาจารย์จำนวน 3 คน และพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาดุษฎีบัณฑิต ปริญญามหาบัณฑิต และปริญญาบัณฑิตรวม 2,796 คน จากนั้นพระราชทานพระราโชวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า ในการทำงานสร้างสรรค์ความสำเร็จและความเจริญนั้น นอกจากจะต้องมุ่งกระทำแต่เฉพาะการงานที่สุจริตและเป็นประโยชน์ ไม่ก่อให้เกิดโทษเสียหายทั้งแก่ตนเองและผู้อื่นแล้ว บัณฑิตควรตระหนักด้วยว่าคนเราแม้จะมีความรู้ความสามารถสูง แต่ก็ไม่อาจสร้างความสำเร็จทุกสิ่งได้โดยลำพัง หากต้องได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากผู้อื่นฝ่ายอื่นอย่างพร้อมเพรียงด้วยบัณฑิตจึงต้องมีความเฉลียวฉลาดในการประสานสามัคคี ประสานประโยชน์กับทุกคนทุกฝ่ายที่ทำงานร่วมกัน ในโอกาสที่แต่ละคนสำเร็จการศึกษาเป็นบัณฑิตกำลังจะออกไปประกอบอาชีพการงาน จึงควรจะได้นำสิ่งที่พูดนี้ไปพิจารณาเป็นแนวทางปฏิบัติ เพื่อให้กิจการงานที่ทำดำเนินลุล่วงสำเร็จผลเป็นประโยชน์ที่แท้คือเป็นความเจริญมั่นคงแก่ตนแก่งานและแก่ประเทศชาติของเรา ทั้งนี้ในปัจจุบันมหาวิทยาลัยศิลปากรดำเนินการด้านต่างๆ อาทิการพัฒนาหลักสูตรทุกระดับ จัดการเรียนการสอนหลักสูตรควบ 2 ปริญญา หลักสูตรแซนด์บ็อกซ์ หลักสูตรระยะสั้น และหลักสูตรคลังหน่วยกิตสำหรับ Reskill Upskill และ New Skill เพื่อผลิตกำลังคนที่มีความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพ และพัฒนาอาจารย์ด้านการสอนด้วยกรอบมาตรฐานอาจารย์มืออาชีพ